Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบไหม
ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู วันนี้เรามากันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กับผลการดำเนินการโครงการทางการเกษตร ในพื้นที่ดูแลรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีกันค่ะ
ครับมหาวิทยาลัยเองมีพื้นที่อยู่สองพื้นที่นอกจากพื้นที่ที่เรากล่าวมาสักครู่อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่สองประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ห่างจากสถาบันของเราไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลซึ่งเราเรียกว่าวิทยาเขตโป่งสลอดทุกวันนี้สภาพภูเขาป่าไม้ที่เรารักษาดูแลมาสิบกว่าปียี่สิบปีนะครับเจริญรุ่งเรืองและก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจและเป็นป่าไม้ชุมชนของจังหวัดเพชรบุรีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข แล้วก็ท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณในฐานะที่เป็นองคมนตรีที่ดูแลต่างพระเนตรพระกันของพระเจ้าแผ่นดินกับราชภัฏพื้นที่โป่งสลอดนะครับเป็นพื้นที่ที่เราพัฒนามานานแล้วก็ติดไประยะหนึ่งบัดนี้เรากลับไปพัฒนาของเราโดยร่วมกันนะครับตั้งแต่ครูบาอาจารย์และนักศึกษาตอนนี้นักศึกษาทำโครงการวิศวกรสังคมร่วมกับชาวบ้านชุมชนท้องถิ่นนะครับวางแบบโดยให้เขาไปฝึกอบรมการทำวิศวกรสังคมกับผู้นำนักศึกษาของราชภัฏทั่วประเทศซึ่งมีท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณเป็นที่ปรึกษาดูแลอยู่และบัดนี้นักศึกษาก็ไปนำเสนอในโครงการในที่ประชุมใหญ่ท่านก็เห็นว่าเป็นโครงการที่สำคัญและเป็นประโยชน์และนักศึกษาลงมือปฏิบัติจริงบัดนี้นักศึกษาก็ไปลงแล้วครับปลูกไปเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมไปปลูกหญ้าเนเปียไปปลูกหญ้าแฝกไปจัดภูมิทัศน์ทั้งหลายไปปลูก ปอเทืองและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ได้เตรียมพื้นที่ทั้งผู้นำชุมชนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านร่วมกับท่านองคมนตรีก็ไปหว่านนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับส่วนหนึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวในการที่จะปลูกพันธุ์ข้าวของพันธุ์เพชรบุรีแล้วก็ทำวิจัยแล้วก็ปลูกปอเทืองในพื้นที่ที่เราจะปรับปรุงพื้นที่ดินให้อุดมสมบูรณ์และบัดนี้ดำเนินการได้เสร็จสิ้นแล้วคิดว่าเราจะทำงานเป็นค่ายฝึกเยาวชนเป็นที่พักค่ายลูกเสือ นอกจากค่ายลูกเสือแล้วค่ายเยาวชนค่ายในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนรวมถึงเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเกษตรอินทรีย์โดยท่านนายกสภาพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุขนะครับตอนนี้เชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดชลประทานจังหวัดนะครับเกษตรจังหวัด รวมถึงไฟฟ้าจังหวัดทั้งหลายเนี่ยร่วมกันวางแผนในพัฒนาโดยแกนไว้ว่าในพื้นที่นี้มหาวิทยาลัยดูแลวางระบบน้ำและให้ชุมชนท้องถิ่นได้ประโยชน์ชุมชนใกล้เคียงได้ประโยชน์ภายใต้โครงการเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัย ที่สำคัญก็คือแหล่งน้ำเพื่อให้ มหาวิทยาลัยมีน้ำใช้และชุมชนรอบข้างในรัศมีมีน้ำใช้เช่นเดียวกันครับ
Hotline Thailand.